Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
สวัสดี ค่ะ น้องป๊อปนะคะจ้าจากเต็นท์รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะ
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
คะ วันนี้นะคะก็จะพามาแนะนำเจ้าสองคันนี้เลยค่ะ
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
บอกได้เลยนะคะ ว่าสองคันนี้เนี่ยใครได้ไป ไม่มีผิดหวัง แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุด เด่นทั้งสองคันนี้กัน
Surround yourself with open minds, people can change your life.
ดีกว่านะคะตามมา เลยค่ะ
A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my
ค่ะในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ค่ะ และไฟคู่หน้าค่ะก็เป็น multi-reflector นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า บอกได้เลยคำเดียวนะคะว่าออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาได้อย่างโดดเด่นมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะพามาชมเจ้าตัวนี้นะคะ ด้านข้างค่ะด้านข้างเนี่ยสีนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะที่สวยแล้วก็โดดเด่นมากๆค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คันนี้เนี่ยลดค่า maintenance ของลูกค้าไปได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะก็เป็นโครเมียมนะคะที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตรงนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ แล้วแถมยังปรับเป็นระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะด้านท้ายนะคะไฟไฟท้ายเนี่ยก็จะโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูเข้มนะคะ ดูแบบสปอร์ตมากๆนะคะ ถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ดูเข้มข้นดูสวยดูสปอร์ตเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะคะบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี อ่า ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกทั้งยังเป็นเกียร์หก สปีดที่เหยียบมันๆไปเลยค่ะ สับเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอน แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ อ่า แล้วก็แอร์เนี่ยก็สามารถปรับได้เลยตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟชาร์จแบต สิบสอง โวลต์ค่ะ โอ้โห ก็ถือว่าจุๆเลยเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็คันนี้เนี่ยยังเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ สามารถปรับอ่ากระจกนะคะ ไฟฟ้าแล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันด้วยค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็คันนี้ก็ถือว่า ดู ดูรวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่องอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าโหดๆเลยนะคะ แล้วก็ สายซิ่งเนี่ยต้องมาชมนะคะ ใครนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เต็นท์รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้านะคะ รถตัวจริงเนี่ยสวยมากๆค่ะ
Hey kid,
ค่ะ แล้วก็คันนี้นะ คะเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่
don't ever let them get inside your head.
แปดพันบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ
They'll tell you what to do in life instead
อยากมาชมน้องนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วน ของเจ้าคันนี้กัน
Surround yourself with open minds, people can change your life.
บ้างนะคะ อ่าข้างหน้านะคะก็จะกระจังหน้าเนี่
A few friends with intent can help you feel alive.
ยก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ
Find your passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
ดีไซน์มาแบบ ใหม่นะคะ ไฟหน้า ก็จะเป็นระบบ แอล อีดี Projector นะคะก็ถือว่าคันนี้เนี่ยออกแบบมา
They'll try to kick you while you're down.
ได้อย่างลงตัวเช่นเดียวกันเลยค่ะ
They wanna rise up while you drown.
ค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ เจ้าคันนี้
They wanna fill your head with doubt.
นะคะกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ
They're silently scared that you'll figure it out.
เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ตรงนี้ เลยนะคะ
I'll make it look like I'm losing.
และมาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะคันนี้ก็ลด
Won't bother hiding my
maintenance ของลูกค้าไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ด้ามจับนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยแล้วก็โดดเด่นยังไงนะคะ อ่าเจ้าคันนี้เนี่ยไฟท้ายเขาก็จะออกแบบมาแบบสปอร์ตนะคะ แถมยังมีท่อซิ่งๆเนี่ยให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ถือว่าลดค่า maintenance ของลูกค้าไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ภายในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในรถนะคะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ ออกแบบมาได้อย่างสปอร์ตดุดันเข้มนะคะ แล้วก็ดูเรียบหรูมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะ มาพร้อมกับ multifunction ค่ะ ลดเสียงเร่งเสียงรับโทรศัพท์วางสายนะคะ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมดต่างๆที่สามารถปรับได้จากตรงนี้ค่ะ และคันนี้นะคะไมล์ยังน้อยมากๆค่ะ ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยซิ่งซิ่งโหดๆนะคะ พร้อมกับเกียร์ หก สปีดเหยียบไปเลยค่ะอ่าแล้วก็มีโหมดของ Eco นะคะที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ สะดวกสบายค่ะ กาแฟเอ้ยน้ำเอ้ยนะคะ สามารถวางได้จากตรงนี้เลยนะคะ ช่องเก็บของกว้างขวางมากๆค่ะ แล้วมาพร้อมกับเบาะนะคะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะที่ตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะ โอ้โห คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนค่ะ เอาใจสายซิ่งไปเลยนะคะ คันนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนเลยค่ะ และเจ้าคันนี้นะคะยังขับขี่ปลอดภัยนะคะราบรื่นนะคะ เมื่อเปลี่ยนเกียร์เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าไม่มีกระตุกแน่นอน เจ้าคันนี้นะคะ Hilux Revo นะคะ เครื่องอยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีขาวนวลขนาดนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาดูเจ้าตัวจริงคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เต็นท์รถมือสอง ยี่สิบเก้า Automobile พระรามเก้าของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะป๊อปต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.